ถือสเปกเขาเลยเขามาสวยก็โอ้ย <ừ. S 1> ก็ะไฮมาสวยให้มันแหลวตี้นันน,น,น,นผู้บ่าวสดแมนได้แต่ว่าผู้บ่าวสดนี่ได้ไรล่ะหนึ่งอสวยดำนาเอ,อเห็นก็เลยติดใจเนาะมานำเลยเนาะออมานำเลย<อ>มานำเลยเนี่มาทราบอีกว่าแม่คนซิเคยกันนะอะคนอะไรเคยกันเนาอายุไรเลยบ Uh สบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะตอนนี้บงเงกนกำลังสีออกเมื่อยามเมื่อเบิงหาเบิงหน้าพี่น้องเ้ยผูดิพ่านทั้งหน้าสาวดำเพ่นเนาะหน้าน้องสาวดำแลยกับบ่าวเทหลาาสวรรคบ่าววิบ้านหน้าเพิิน ภาสีไปเบง้พิ่นดำหน้าวาหมอสีแหลวแล้วบ่พี่น้องเลยไปติดตามเบิ่งสมน้ำกันเนาะพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใด f อซหรือว่าบบฮูจักสาวดำก็ไปติดตามเบื่องคลิปย้อนหลังได้เนาะเบิ่งคลิปที่ว่างเดือน3เดือน4ีนี่แหละว่างงานแต่งของสาวดำเพิ่นเนาะมอน,นให้เฮ้าสีไปเบิง่งติดตามเบิ่งสมวิธีชีวิตสาวดำและบบาวเทลาสวรรค์เพิ่อนเนาะอ้น้องเฮาทั้งบานพอกเฮ้า ิไปติดตามเบิ่งสมน้ำกันพี่น้องเลยมาถือทางกันเลยม,มาแวะเบิงวัดสาวดำดำหน้าหัวใสแล้ว,วย,ยัยงเจ็บแอวอยู่นะบ่ท่านเ้าปวดนี่ยดําหน้าทรงคนก็นักเติมแล้ว เงียบเนาะไว้เตยเปล่ดำนาะข่อยแล้วเล้วมือว่านนี่เออมันข้าน้ำลดเนี่ยข้าน้ำนามเนี่ยขันฉันมนันก็เล้ดลว,เวด้นอ่ะเด็เนี่ยสาวดำเพื่อนเงมกล้องเนี่ยเงมกล้องดีดีวะ เขาเอฟซีสิโบจือเด้บอส่งใหม่หากับผ่านเลยผ่านกดเลยเอาเอาเอาอาไหมโอ้ยสิอายอสั่งเนาะเป็นอายเนาะพี่น้องเอ้ยลูกพอทอนี่ดูลูกแบบบักโทนแล้วแหละนี่แบบบักโทนนะดูลูกอีมิกเนี่ะ มื้อนี้ได้จักให้แล้วบ่าวเทโ3 3 4 5 6โอมื้อนี้ได้7ให้ข้ามเจ้านี่ได้7ให้เจ้าจะสมตัดผมแนวนั้นสิเาตัดแล้วสิตัดออกเบิดเลยนี่เเอ้บผมสดผมสดบมนอีสงอยสิตัดออกัดสิไปเ็ดัดประจําโตดําไว้เนาะ สาวดำเป็นดำหน้าไว้หวังว่าพี่น้อง FCA ซื่อเนาะอันวางงานแต่งวางเดือนสามเดือนสี่อันภูลามักไหลสดท,ทั้งเฟรทั้งอนกาบบปากบาวเบาเนาะ ไดกินข้าวเช้าเด้มันได้กินข้าวเช้าก็เลยเงียบน่อยๆนึงว่าสิมาซอยแม่ใหญ่แหละมื้อนี้ฝนตกซั่นเออมื้อนี้เสียงเสียงลำบ่มีเออได้ยินเสียงตู้อยู่เปิดวังสุดก่อนนี่ผู้ใดเปิดตู้อยู่นี่บ่แม่นเจ้าบ่ าาาสาวสิงนี่ยเอาบ่ผู้เบาดำหน้าสวยเนี่ยฮะสาวสิงไปปายบาจ่อยตส่บ่าจ่อยอยู่ใส่เบาจ่อยหัวลาอยู่อยู่นม่ิด้ใส่แ <laughs> มู่ดวามีมีผู้เบามาดำหน้าสวยบ้ันแม่แล้วมืออ้าวผู้เบาห <laughs> ัาวลานเด้าจ่อยลูวสมัยอัน้ละ ออมามา,อม,มาสวยอ้าวเิ่นมาสวยอีซิงฮันว่ามาสวยโอ้เป็นมากเนาะอ่เมีนแหละถือสเปกเขาเลยเขามาสวยก็โอ้ยก็ใไ้มาสวยให้มันเหลวตี ใจดำเนาะบอันผู้บบาคันผ <โ Class. S 2> ู้บบาสดเมนใดแต่ว er uh, ่าผู้บ่าสดนีได้ไยลานหน่อ๋อออมีผู้บบามาดำหน้าสวยก็ดีและยังสีไหลออกไหลเขาเหมือโอยค่อยคือบบเหนเนาะค่อยคือบบเหนวะคนบ้านได้ กองเอาคือแม่บอกเห็นกันอยู่ใส่เห็นโปกันกับเนี่ยสาวซิงไปเนี่ยเห็นกันอยู่ใส่ไปซื้อโตมาไปซื้อโตมาไปนำกระบังไปนำกระบังก็เลยเจอกันอยู่หานเจอกันป้านออื่นมือบอกนบ่าจะไปซื้อเครื่องเนาะเครื่องอันนั้นเพื่อนเก้าเมียเพื่อนแกลบกระลอกทันเดียวป้านออื่นนี่สั่งมะน้ำสวยดําหนาเห็นก็เลยติดใจเนาะมะน้ำเลยเนาะ แม่คนิเคยกันนะอ่านบ่ได้คยกันหรออายุหลาลเลยบ่บ่ฮ้ยผู้เ่าก็สือจอยโอ้ยพีนองเ้ยมีผู้เ่ามาดำนาสวยแล้วยังอันนี้คนน้าหน่อยคนก็ดีแต่ว่าเขามาสวยตูอ๋อ คนมีความสุขเด้อดำนาคว่ำชิมโะเพ่นนี้ดำนาหนี่งใสสามนาตัวหนึ่งนาหนึ่งคนสามนาตัวนาหนึ่งใช่ละปั่ไปดำแล้วไ่เห็นได้ไปดำแล้วนาหนึงคนนาหนึ่งคือไงอ้น่นดำนาอนยินบบกอันนั้นถ้าใกล้ว่าเมื่อนั้นว่ามีผู้บ่าวมาดำนาสวยแล้ว โชยอันนั้นลโยว้นหานครับสีด่ยสีด่านขอโบเฮนเนาะโอ้น,น,อโน,นี่พี่น้องเอฟซี FC ฟังไทยถือใจอยู่วอมักบ่ผู้สาวเล่านะดำนาเก่งเด้อมัมกผู้่าวสดบ่าจากได้พอห่างว่าสรน ถาม5หลดแล้วถาม5บ่าวจ้อยบ่ถาม5บ่าวจ้อยว่าบ่าวจ้อยบ่เห็นมาบ่ๆๆก็ว่าสั่งว่าให้ให้ศึกษาคือว่าศึกษาเ่าาั่คนนั้นบว่าคนหัวล้านคนหัวปูนว่าเฒ่าแห้งซ้ําโตแล้วอไปอยากได้ลูกหมูบ่มักยอนหัวล้านยอนเฒ่าบ่ อาเพนมีลูกเลยบ่าวก็มีลูกพวกมันดื้อพวกมันฮาลนี่มเห็ดอันนี้เบิ่งเฮ็ดอันนั้นเปิ่งกินเลยยงเลยหมดเพิ่นเอาลูกมานั่ง่าเอาลูกมานั่เลยโอ้ยอยู่บนหยิบหยิบแยกแยกงูฮ็ดของกินของอยาก็มานั่เบิ่งเลยกินเลยโอ้ยสาเหตุที่บ่าวจอยบ่ได้มาสวยในย้อนประเด็นตัวนี้เนาะ Oh, <laughs> คนต่างแข่งบ่ะเตียคนอัตะปื้อคือกันมีแต่ต่างบานโบยัากไดคือโบยากไดลูกเคยพอห่างเนาะเอ่เบื่องบ่าวเทเป็นไทยนาก่อน บ่อเทลาดสวรรค์ตัดทรงผมใหม่แล้วรอบกัเก่าเ,าเนาะยังยังค้าหนวดหนะเดียวเนี่ยดินเพิ่นกะไทยง่ายอยู่พี่น,อน้องไอ้ดินมันบอ่อเนี้ย,อยโอ้ยจนบุ่มเนะาะใบน่ยนะจนบุ่มถือกตีนรถเขาว่าใบเนี่ยจนบุ่มถือกตีนรถนะโอ้ บบาเท่เพิ่นเอาเอาเอา,เอาโ,อโ,อโอ้โหคะแนนเพิ่นเก่งเนาะจำเลยดิ้นเจ้ามันคักากเอตอนตนีหนบวงเงินมากะสิบเอ็ดโมงยังเนาะก็เจ้ากินกินข่าวนะสังสาวดำเลยกับสาวสิงเขาพี่น้องเลย ทางสาวซิงนะมีผู้บบามามาสวยดำหน้าจังเฮิ่นบ่้หายออป่าวาเทเพิ่นตัดทรงงีนกระทือวาดดีอยู่รออยู่ตัดผมสุดกนะ่อนเนาะสุดก่อนเนี่ยถ้าพี่น้องได้เห็นในคลิปนะผมยาวนะส่วงนั้นเดี๋ยวมองเงินยังสิตัดออกอีกอันนี้ทั้ง กําลังเครื่องกําลังเครื่องดินเพิ่นคักนําจวดจวดพี่น้องเอ้ยแม่ว่ามันบ่เหนียวบ่นึบบ่อันนี้เสมอเลยเนาะมันเข้าว่า ใชว่าสิไปไทยนาสวยผู้สาวจ้ะหันบ่เท่ใชว่าสิบ่อันนั้นสาวลาจ้ะหันเอาสาวลาปอกเนื้อเด้ยเอ้ยอ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สีลาพี่น้องซ้ำเนี้ก่อน เนาะพอกันซ้ำเนียพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปนะเดอ้อเอาซ้ำเนียก่อนมาลินน้ำเบาเทเพิ่นพอดีมันมาถือทางนะพี่น้องเอ้ยก็เลยมาแว่เบิองเพิ่นดํหาห้ดําหน้านะหก,กใกล้สีแ,แล้วเลยเนาะพี่น้องเพิ่นใกล้สีแ,แล้วแหละยังอีกหกหายเจ็ดหายในเพิ่นกะสีแ,แล้วเลยเด้เพื่นกล้สีดาพักพร